เรารอเวลาอย่างเดียวครับ นฤบดินทร์ ให้ ซ้ายมียิงโอ้ปัดแล้วมีเติมเข้าไปพอดีครับจังหวะเปิดหักบิงโอ้ย
จุดโทษครับได้จุดโทษครับ
จุดโทษจุดโทษ จุดโทษครับจุดโทษ
อดิศักดิ์พลิกได้สวยครับ
โอ้โหสวยงาม
คือฟาวอยู่นี่ที่เขาว่ากันเองครับคุณนารานก็โวยเลยครับมาพลิกสวยมากครับ
โอ้โห นี่ครับ
เอาแล้วครับ
เป็นเกมที่เรากดดันจนทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้จังหวะนี้ครับดูครับ
ฟาวนี่นะฟาดี้จนได้ครับฟาดี้เล่นหนัก
โอ้โหแน่นอน แน่นอนครับ โอ้โหนี่โดนโวยครับเพื่อนโวยเลยครับ
ครับเพราะว่าฟาดี้ในรอบรองชนะเลิศเมื่อ2 ปีแล้วโดนใบแดงนะครับ
ครับ
เล่นกับทีมไทยเนี่ยแหละครับมาแล้วก็ไปทำฟาวล์
เอาครับ โดยปกติเป็นชาริชับปุยนะครับจุดโทษดูครับนี่อดิศักดิ์เรียกจุดโทษได้ นี่ครับไม่มีเถียงครับมีแต่ว่ากันนะครับ โดยปกติเป็นชาริชับปุยนะครับจุดโทษของทีมไทย ทำสมาธิอยู่นะครับวาริซาวแล้วก็รบกวนสมาธิทีม ชาริชับปุยด้วย ไม่เหลือ
เรียบร้อยครับมุมนี้ครับชาริลครับแหมเราต้องลุ้นครับมุมเดิมของชาริลชัปปุยครับเอาละครับ
ไม่เหลือครับ มุมเดิม มุมเดิมโอ้โห เราให้สมาธินะครับให้สมาธิเลยครับโอ้โห
ได้ประตูที่ต้องการครับ
สมควรได้ครับเพราะว่าเราบุกเหลือเกินครับสมควรได้ โอ้โหสนามราชมังคลากีฬาสถานแทบแตกนะครับนี่เรา
ครับ
มี
บัตรคนพิการนะครับให้แฟนบอลพิการครับให้สิทธิ์
นะครับให้สิทธิ์เลยครับให้สิทธิ์เหมือนเมืองนอกเหมือนต่างประเทศนะครับนี่ครับ
ครับ โอ้ก็พุ่งไปถูกทางลูกมันแรงและคมมาแล้วครับ
โอ้โห
เราได้ประตูจากการเข้าทำนะครับแม้ว่าจะเป็นจุด
แล้ว โอ้โหไล่เลยครับ
โอ้โหแม่อินชานี่ไล่
เบิ้ลไหมครับ รอจังหวะเอาครับหลุดขึ้นไปคนเดียวครับเลี้ยงจี้เข้าหาไปต่อเลือกให้โล่งๆยิงเรียบร้อยครับ 2-0โอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับ 2-0 ครับโอ้โหสุดยอดครับเกิกฤทธิ์ครับ
โอ้โห ต่อกันสวยมากครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห
แม่ต้องชมการชิ่งและบอลช่องของเรานะ
จากริมเส้นนะครับแล้วรอจังหวะนิดนึงแล้วจ่ายตัดหลังทะลุช่องโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ 5ครับ
เป็นช่วงเวลาที่
เป็นการประสานงานที่แน่นอนและลงตัวนะครับจังหวะการได้ประตูของทีมไทยครับ
โอ้โห ดูครับ
ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับแล้วให้ไหลมาเหมือนใส่พานครับ แล้วด้วยความที่ว่าเขาอาจจะอ่อนล้าแล้วก็สไลด์ไม่โดนนะครับถ้าเขาโดนนิดนึงเนี่ยอาจจะเสียจังหวะครับแต่ว่า
ครับ คือเตะผิดแน่ครับคือถ้าเขาสไลด์โดนนี่เราจั่วล้มแน่เลย
ไม่โดนครับ ครับ เขาเตะผิดครับ นี่ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับ
โอ้ดูโอ้โห
นี่ให้นิ่มๆแล้วบอลมันล้ำมาข้างหน้านิดหนึ่งพอดีเป๊ะเลยครับ
แล้วเท้าซ้ายด้วยครับ
โอ้โห
บอลถึงก่อนเท้าขวานะครับเท้าซ้ายนี่มา
ครับ
สุดยอดครับ จุดโทษที่เราได้เอาเป็นเกมบุกที่ต่อเนื่องนะครับแล้วได้จุดโทษแล้วนี่เป็นการประสานงานกันโอ้โห
ใช่ครับ ต้องชมครับทีมไทยชุดนี้นี่เป็นประตูที่ 12 ครับในทัวร์นาเมนต์ทุกประตูนะครับได้จากการประสานงานในทีมครับ และการลุกที่หลากหลายจริงๆ
โอ้โห
แม่โค้ชซิโก้ของเราผ่อนคลายครับคือก็อยากจะดีใจนะครับแต่
สุดฝีมือเลยนะครับ
จุดเด่นของทีมไทยนี่อยู่ที่บอลเร็วการเคลื่อนที่ซึ่งเราเอามาใช้ได้ในครึ่งหลังดูครับ
โอ้โห
มาเลเซียฟาวล์17 ไทยฟาวล์9
แล้วเมื่อสักครู่นั้นแก้ไขจังหวะเดียวกันนะครับแล้วไปเล่นบอลทางซ้ายนู่นครับนี่ครับ
ครับใช่ครับ แต่เขาไม่เจอบอลนะเพราะว่าหนึ่งจะด้วยพลังด้วยวิธีการเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็มาด้วยนะครับ
ดูครับดูเท้าโอ้โหดูเท้าชนาธิปครับโอ้โห เหมือนเล่นลิงชิงบอลเลยครับนี่ครับการซ้อมลิงชิงบอลจังหวะเดียวสองจังหวะนี้มีประโยชน์อย่างนี้ครับนี่ครับดูครับโอ้โหชุดนี้
ครับ นี่ครับของซิโก้โอ้โหแม่ มาเลยไม่เจอบอลเลยครับ
นี่โอ้โห แล้วจะได้ประตูหรือเปล่าครับดู ขวาก็มีให้เลือกยิงไหมครับ
โอ้โหแม่นักได้ลูกนี้จะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เหมือนบราซิลยุค 70 ที่ส่งบอลกัน 24 ครั้งนะครับแล้วได้ประตูครับในฟุตบอลโลกโอ้โหครับโอ้โหเสียดายครับกวินเสียดายลูก3แม่ถ้าได้นี่มา
โอ้ โห โอ้โหสุด สุดสุดจริงๆครับสุดสุด โอ้ชุดนี้บอกว่าสุดๆจริงๆจากครึ่งสนามนะครับโอ้โห
ใช่ครับมาเลยไม่โดนบอลเลยนะครับ น่าจะมีใช่ครับ ชาลิวยิงเบียดไปนิดเดียวครับเขาก็ไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้โห แม่วันนี้ถือว่า ได้ใจครับ
ครับคือเราอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวครึ่งแรกนิดหนึ่งนะฮะกับบรรยากาศแต่ว่าตอนนี้ครึ่งหลังนี่ชัดเลยครับว่าทีมไทย
โอ้โห
เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด
โอ้โห สุดจริงๆครับ ดูครับที่จังหวะยิงจบด้วยการยิงแบบน่าจะได้ประตูเป็น